สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเมเลน่าวันนี้เรามี private แบบ exclusive มากนะคะ เรียนกันแบบ exclusive ตอนนี้ขั้นตอนนี้ที่เรากำลังทำคือการ drip เค้กตอนนี้นะคะอยู่ขั้นตอนการ drip เราก็จะละลายช็อกโกแลตนะคะ ละลายช็อกโกแลตมา ไว้ช็อกโกแลตนะคะ ผสมกับตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเนาะเข้ากัน แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ให้ไฟต่ำสุดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็เข้าที สอง ครั้งนะคะ ครั้งละ สิบ วินาทีนะ เอาออกมาคนเร็วๆนะคะ อ่ะจากนั้นอุณหภูมิของช็อกโกแลตเนี่ยที่เราจะนำมา drip แบบนี้ได้ก็ต้องอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศานะ เนี่ยค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ นี่คือเคล็ดลับเนาะ จะออกมา drip แบบนี้ อุณหภูมิมันต้อง สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาตรงนี้ตะกี้ของคุณนีวัดได้กี่องศานะคะ
อ่าสี่สิบสาม
สี่สิบสาม องศา
จุดห้า
สี่สิบสามจุดห้า เนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหม สวยเป๊ะมากเลยดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะช็อกโกแลตนะคะก้อยก็ใช้เป็น compound นะ คือที่จริงเราใช้เป็นช็อกไหนก็ได้นะคะ ช็อกแท้ ช็อก compound coating อะไรได้ทั้งหมดเนาะ ส่วนผสมมันมีดังนี้นะ คือมีวิปปิ้งครีม ยี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็จะมีตัวช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ เป็น white choc ห้าสิบ กรัม คือหนึ่งสูตรเนี่ยสามารถ drip ได้หนึ่งปอนด์นะคะ อันนี้ของคุณนี่ใส่เกือบจะหมดนะ ก็คือเอาส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ ช็อกห้าสิบ แล้วก็วิปปิ้ง ยี่สิบห้า นะคะประมาณนี้นะอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเซตตัวในตู้เย็นอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมา นี่ก็เป็นการ drip เค้กเจอกันใหม่นะคะ พามาให้ดูไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย